สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์บางปะอินครับผมครับเลขดับเลขเด่นเพิ่นแม่นเด้อครับผมเลขอาจารย์บางปะอินครับ หมวดว่าหันเพิ่นกันจับให้สามเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็เลขสามตัวก็เกือบแตกเนาะพี่น้องเนาะครับผม เจ็ดสามเจ็ดครับผม เอาในงวดวันที่หนึ่งเมษายนครับผมโค้งสุดท้ายอาจารย์บางปะอินไปรับชมรับฟังน้ำกันไปสอบถามวิเคราะห์น้ำกันเด้อครับพี่น้องเนาะว่าเลขดับเพิ่นงวดนี้เป็นแต่เอาอยู่บ่ครับผมเพราะว่าเพิ่นดับ อ่าสายแข็งหลายตัวอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขกับอาจารย์บางปะอิน ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตา แนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์ บางปะอินกันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ เก่ามาเชียร์ครับสวัสดีสุขคนสุขคนนะครับเด้อ
ครับผม ครับ
ครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ
ครับผม
ครับ
อาจารย์ มื้อนี้สิเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับผม
ครับครับครับโค้งสุดท้ายครับ
โค้งสรุป ครับโค้งสุดท้าย
ตาม ครับผม
จะมีการเปลี่ยนแปลงจังใดก็มารับชมกันเด้อครับพี่น้องครับ มีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับผม <laughs> เลขดับ <laughs> ดับ
บอครับบอบอครับบอบอ
ดับสายแข็ง ครับ
บอบอบอเปลี่ยนเลยครับ
ครับผม
คือกาเฮ็ดเฮ็ดตามสูตรแหละครับเนาะถ้ามัน
ตามสูตรนะครับผม
ครับอ่าถ้ามันบ่อยู่ก็ค่อยว่ากันค่อยเปลี่ยนสูตรใหม่
ครับ
เนาะแต่ผมก็มั่นใจคือเก่าล่ะสูตร เพราะว่ามันก็ปีนี้มันก็สิหลุดอยู่ประมาณจักสองเที่ยสามเที่ยประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับ มันก็หลุดไปเที่ยหนึงแล้ว
ถ้าจำบ่ผิดอาจารย์รู้สึกว่าสิดับ ห้าบนเนาะครับผม
ครับผมครับผม ภายในสามตัวไม่มีห้าครับผมสามหลัก
อืม ครับ ร้อยสิบหน่วยไม่มีห้าได้ครับผม
ไม่มีครับ
ครับ
ตัวนี้คือตัวทีเด็ด
ครับผม
ครับ อ่า แต่แต่ผมก็มีหลายตัวมีอีกหลายตัวอยู่แต่ผมให้ไปตัวเดียวก่อนเอางวดหน้าเดี๋ยวผมจะปล่อยเปิดครบชุดมันเลย
อืม
ภายภายใน สามตัวไม่มีมีอยู่สี่ตัว
ครับ
สามสามสี่ตัว
เอา ตัวเด่นครับผม
แต่งวดนี้เดี๋ยวผมเอางวดหน้าใครมันอยู่งวดนี้แล้วงวดหน้าผมจะปล่อยให้เลยสามตัว
โอ้ ครับผม
ครับภายในสามเอ่อที่ผมปล่อยไปเนี่ยภายในสามหลักบ่มีมา
ครับ
เดี๋ยวผมซ่อมมึงวันนี้ก่อน
ครับอาจารย์
ครับผม อ่าอ่าเกามาเสียพร้อมยังครับผม
ครับพร้อมแล้วครับผมบาดนี้ เอาเอาเหล็กเหล็กเด่นเลยครับผม
เอาเลยนะผมกับบ่ บ่อยากบอกบ่อยากบอกเลย
ครับผม ครับ
อ่า เอา เอาวันนี้เอาแฉนๆเนาะ
เอาแขนแขนเลยครับผมคือยังสามเจ็ดเลย
เอาแฉนๆเลยเพราะว่า
ครับ
เด็ดๆเลยงวดนี้
แมนครับผม
ครับเอาเอาเอาสินะครับว่าเก่ามาเสียเนาะ
ครับผม
เอาเอาอ่า หลักร้อยครับผม
หลักร้อยครับผม
เจ็ดตัวเดียวครับผม
เจ็ดตัวเดียวครับ
ครับผม อ่าบนวิ่งเก้าตัวเดียว
บนเก้าครับผม
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมประกบสามตัวให้นะครับเด้อ
ครับผม
เจ็ดเจ็ดเก้า
บน เจ็ดเจ็ดเก้า ครับอาจารย์
เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
ครับแค่นี้แหละครับผมบน
โอ้
กันชันแล้วครับ
เลขหามเลขเบิ่นตัวนี้
ครับกันชันไล่สองตัวกันนั่นแหละครับเข้าเจ็ดเจ็ดเก้านั่นแหละ
ครับผม
อ่า
สอง
อ่าต่อไปเป็นเลขล่างแล้วครับเนาะ
ครับผมเลขลาง
ครับเลขล่างก็มีอยู่ สามห้าสามเก้าเก้าสามครับ
สามห้าสามเก้าเก้าสาม
เน้นไปที่เน้นไปที่สามหานะครับเด้อสามหา
เน้น สามห้าครับผม
ผมเน้นที่สามหา
ครับ สามห้า
เอ่อเอ่อเออตกตกเอาตัวกันผมไว้น้ำจักตัวนะครับข้างบนนั่นนะกันกันไว้สิดอกถิ่มมันบ่ได้คือกันตัวเนี่ยสามหก
ครับอาจารย์
สามหกครับผม
กันสามหกครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆกันนั่นแหละสองตัวนั่นแหละชัวร์ๆมั่นใจครับครับมั่นใจครับวันนี้แข่งชันเลย
โอ้ ครับผม เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ
มันใจแข็งแข็งเม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียวครับเม็ดเดียว หลักร้อยตัวเดียวครับตัวเดียวเจ็ดตัวเดียว
นี่นะ เจ็ดตัวเดียว
ครับผม
วิ่งเก้าเด้อครับพี่น้องเนาะวิ่งเก้าครับ
ครับ ที่แรกผมให้ผมวิ่งหกล่องเก้านะครับเนาะ
ครับผม
อ่าแต่ว่าป้ากันไปกันมาเก้ามาแห้งกว่าครับ
อืมครับ
เก้ามาแห้งกว่าหก
ครับผม นี่แหละครับผมเป็นโค้งสุดท้ายอาจารย์ อ่าเลขดับอาจารย์มีหลายเด้อครับพี่น้องเนาะเพิ่นตัดไปตัดมาเหลือเลขเด่นคือเม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับ นี่แหละครับผมกันสามหก ครับในส่วนล่างก็มีสามห้าสามเก้าแล้วก็เก้าสามครับเลขบหลายหางครับพี่น้องเนาะเอาแขนแขนครับผม
ครับเอาเดี๋ยว
ครับ เอาเก่ามาเชียร์กับสีรบกวนอาจารย์เส้นบางปะอินซ้ำนี่เด้อครับผม
ครับผมครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับผม
ครับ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 
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะขึ้นชุดแรกที่ได้ลงคลิปไปกับอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขดับเลขเด่นครับผมเลยก็โค้งสุดท้ายนี่นะพี่น้องเนาะที่อาจารย์มาคัดเน้นให้เม็ดเดียวครับผม ครับสรุปในคลิปนี้ก็คือหลักร้อยเจ็ดตัวเดียวครับผม วิ่งบนเก้าครับสามตัวมีเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดครับสำหรับสำหรับเป็นเลขตัวเดียวกันนะพี่น้องเนาะสำหรับ ครับ แล้วก็กันตัวหนึ่งครับผมอาจารย์ให้กันคือสามหกครับ สองตัวก็มีเม็ดเดียวครับผมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับ ล่างก็มีอยู่สามหางเลยครับพี่น้องครับสามห้าสามเก้าเก้าสามครับผม ครับ เน้นที่สามห้าครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนบ่ายๆครับพี่น้องเนาะครับ อากาศมื้อนี้ก็ ร้อนอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังมีลมมาจักหน่อยอยู่ครับ ก็ พออยู่ได้อยู่ครับผมมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้องครับผม เอาก็ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาแนวทางที่ เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอครับผมก็เข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะ มี เด็ด ขึ้นไปเรื่อยๆครับผมเป็น กำลังแรงใจติดตามกันต่อไปเด้อครับพี่น้องเนาะครับ เอา นี่ก็ได้เห็นแล้วครับผมเลขอาจารย์เซียนบางปะอินเพิ่นดับหลายตัวอีหลีครับพี่น้องเนาะเพิ่นสิดับจังอยู่บ่อยู่จังไดก็เบิ่งกันในงวดนี้อีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวอาจารย์ถ้างวดนี้เพิ่นดับอยู่เพิ่นจะอ่าปล่อย ชุดใหญ่ให้เลยครับผมเลขดับ ครับเลขเด่นเพิ่นก็ให้ตัวเดียวเด้อครับพี่น้องเนาะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับ ให้ เห็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับผมแดดร้อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ